สวัสดีปีวอกค่ะ ปีวอกเดือนนี้เจอหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเป็นธาตุไฟ หมายเลขปีอ่ะ เป็นธาตุน้ำนะหมายเลขหนึ่งค่ะมาเมื่อสี่กุมภาพันธ์หนึ่งตัวแล้วมาเมื่อเดือนมิถุนาอีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเดือนนี้หมายเลขเดือนเปลี่ยนแล้วนะคะจากหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขเก้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ท่านดวงที่ปีวอกมีหมายเลขเก้ากับหมายเลขหนึ่งใส่เสื้อเป็นกลางไว้นะคะ ใส่สีขาวไว้ แล้วก็ใส่สีชมพูอ่อนๆฟ้าอ่อนๆส้มอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะนะคะ สามสามสีนี้เท่านั้นค่ะ แล้วก็นอนทิศมงคลกลุ่มแกนตะวันออกก็นอนทิศเหนือตรงๆนะคะกลุ่มแกนตะวันตกก็นอนทิศออกเฉียงเหนือ กับทิศตกเฉียงใต้เท่านั้นนะคะ เดือนหน้าดวงดีมากๆสิงหาดวงดีมากๆวอกค่ะขอให้ปัง ขอให้โชคดีขอให้สมปรารถนาทุกเรื่อง ค่ะ รีบๆเลยค่ะรีบตั้งแต่เดือนนี้แหละอุปสรรคเดือนนี้มีบ้าง เหมือนจะท้อแต่ไม่ไม่ค่ะ อย่าท้อนะ ท่านที่เกิดหลังสี่กุมภาไปแล้ววอกหมดนะคะแต่ท่านที่เกิดสี่กุมภาของปีนั้นๆ ต้องย้อนไปนะส่วนท่านที่เกิดหลังสี่กุมภาหรือสี่กุมภาเดินหน้าเลยค่ะปีวอกแล้วนะอย่าสับสนนะคะดูดวงชะตาแบบตำรับของ จีนโบราณผสมผสานฮวงจุ้ยค่ะเพราะฉะนั้นทิศไหนดีนอนหัวชี้ไปเลย นะคะ ทิศไหนที่ไม่ได้บอกให้นอนอย่าหมุนหัวไปนะคะดาวร้ายอยู่เราดวงดีหรือดวงกลางๆไปนอนแย่ไปเลยเพราะดาวร้ายบางเลขมันร้ายมากบางเลขร้ายทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นอย่าค่ะ เอ่อเดือนนี้ดาวดีอยู่ที่ทิศเหนือตรงๆทิศออกเฉียงเหนือทิศตกเฉียงใต้เท่านั้นท่านที่ไม่รู้ทิศหมุนไปสามทิศนี้เลยนะโชคดีค่ะรวยรวยเฮงเฮงปังปังสมหวังทุกเรื่องอย่าพลาดโอกาสนะคะสวัสดีค่ะ